สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Tumkin ในถิ่นเรา เดี๋ยววันนี้จะพาเข้าป่าอีกนะครับ เข้าป่าหาหน่อไม้อีก หาหน่อไม้ตามฤดูกาลครับ วันนี้มาหาไอ้ในป่าริมคลองนะครับ คลิปที่แล้วหาข้างสวนตัวเอง วันนี้มาริมคลองนี่ เห็นจะมีหน่อเลยล่ะ ไปทางไหนดี ไปทางนี้ก่อนนะ โอ้ กอไผ่เยอะแยะ แต่หน่อไม้ไม่มี ไม่เหมือนข้างสวนเราเลย ข้างสวนเรากอสองกอก็ได้เป็นหม้อแล้ว ป่านี้จะหาหน่อไม้ยากหน่อย กอไผ่ทั้งนั้นนะครับเนี่ย กอไผ่เยอะแยะ แต่ไม่ค่อยมีหน่อเลย ไม่เหมือนไอ้คลิปที่แล้วสวนข้างบะข้างสวนเนี่ย กอไผ่ข้างๆสวนนะ หน่อเยอะแยะ เนี่ยเจอแล้วครับหน่อ แต่หน่อไม่โต เนี่ย อยู่ในป่าในข้างกอเนี่ย นี่ครับ นี่ มีขอเคลียร์อยู่เนี่ย เดี๋ยวตัดหน่อแรกเลยครับ นี่ครับ หน่อแรก หน่อแรกแต่ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่เอาได้อยู่ จะหาเรื่อยๆครับ สะสมไปก่อน นี่ครับ เจอหน่อที่สองแล้วครับ นี่ครับ หน่อที่สอง นู่นข้างในยังมีอีกหน่อครับ นู่น ข้างในหน่อใหญ่นะครับ ครับ จะตัดหน่อที่สองที่สามเลย อยู่ตรงนี้เอง นี่ครับ ตัดยากเลยครับหน่อนี้ มุดเลย ได้แล้วครับ นี่ครับหน่อที่สามยาวหน่อย เป็นหน่อไม้ป่าก็จะเดินหาลำบากหน่อยครับ ไอ้ยะหนามทิ่ม นี่ฮะ หน่อที่สี่ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองแล้วเนี่ย เป็นคลอง ฝั่งนู้นนะ ตอริมคลองนะ ไปยัง นี่ครับได้มาอีกหน่อหนึ่ง นะครับไปต่อ อยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้น โอ้โห นี่ฮะ นี่หน่อนึงครับ นี่อยู่นี่อีกอันหนึ่งอีกหน่อหนึ่ง นี่ครับ นี่สามหน่อครับตอนนี้นี่อีกหน่อหนึ่ง หน่ออ่อนๆเหลืองๆเลยครับนี่ นี่ฮะ นี่นะมีจริงด้วย ทิ้งลงดิน ไม่โต นี่ครับสองหน่อ หน่อไม่ใหญ่ จะเอาเลย นี่ นี่ครับ หน่อไม่ใหญ่เอาได้อยู่ นี่ครับสองหน่อ ตอนนี้ก็ได้หน่อไม้พอกินแล้วครับ ถ้าจะหาต่อก็ยังพอได้อีกเพราะกอไผ่อยู่เยอะแยะเลย เราเอาแค่พอกินครับเดี๋ยวเราไปสรุปหน่อไม้ที่บ้านครับเดี๋ยวไปดูว่าเราจะทำอะไรกินกันไปครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้านครับ อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้วเตรียมจะปอกหน่อไม้เพราะเมื่อกี้มา คันเหนื่อยด้วย มาดูหน่อไม้ครับนี่ครับมาสรุปดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10วันนี้ได้มา10หน่อครับ คราวที่แล้วได้13หน่อ เดี๋ยวจะมาปอกต้มนะครับปอกต้มแล้วเดี๋ยวเย็นๆจะทำกับข้าว นะครับปอกครับ หน่ออ่อนมากเลย เนี่ยหน่ออ่อนมากๆ แค่นี้ นี่ครับหน่อไม้ที่ได้มาก็มาต้มไว้ก่อนครับเดี๋ยวเย็นทำกับข้าวกินกันครับ นี่ครับ เมนูหน่อไม้เราที่เราหามา ได้สองเมนูครับวันนี้ มื้อเย็นนี้ อันนี้ไอ้ไข่ผัดหน่อไม้ หน่อไม้ผัดไข่กับแกงเปอะ แกงเปอะตามภาษาเราครับ อันนี้ได้สองเมนูครับ วันนี้ มีกับข้าวกินละ ที่เหลือก็ยังเหลือในหม้ออยู่ก็ไว้จิ้มน้ำพริกกินได้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อร่อย